โอกาสของคนพิการต้องไม่ถูกจำกัดครับ ทางกระทรวงพม.ได้จับมือกับเครือข่ายอุดมศึกษา ขยายโครงการพัฒนาศักยภาพคนพิการ สร้างงานจริง ทำได้จริงครับ โดยนายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.ครับ ได้เป็นประธานปิดโครงการ Higher End for PWD ครับ ซึ่งดำเนินการมาแล้ว 1 ปี ช่วยให้คนพิการกว่า 252 คนมีงานทำได้จริงครับ ทั้งการเข้าทำงานในสถานประกอบการ และประกอบอาชีพอิสระครับ โดยในปีนี้ครับ ทางกระทรวงพม.ได้เดินหน้าต่อลงนาม MOU ระยะที่ 2 ครับ ร่วมกันกับทางกระทรวงการอุดมศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ และมหาวิทยาลัยชั้นนำครับ โดยขยายโอกาสให้คนพิการทั่วประเทศผ่าน 5 กิจกรรมหลักครับ เช่น การพัฒนาหลักสูตรเพื่อการมีงานทำครับ การสร้างอาชีพฟู้ดทรัค และนวัตกรรมเพื่อคนพิการครับ โดยนายวราวุธครับก็ย้ำว่าเราจะต้องเปลี่ยนแนวคิดมองที่ศักยภาพของคนพิการมากกว่าข้อจำกัดนะครับ เพื่อให้พวกเขาสามารถที่จะเข้าถึงงานที่เหมาะสมได้ และร่วมเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศครับ